ไหนไหน
ดูท้อง
โอ้ยอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น มาแล้วเหรอคะลูก มาแล้วเหรอคะลูก โอ้ยลูกมาแล้วเหรอ ลูกมาแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ผัด
สวัสดีค่ะ
ไอ้หน้าบาก ไอ้หน้าบาก
สวัสดีค่ะ
ไอ้หน้าบาก มามามากินโต๊ะ กินโต๊ะ อ๋อ กินจากมือ อ๋อ จะกินจากมือ ไอ้หน้าบาก
กินโชว์
ไอ้หน้าบาก อร่อยไหมคะ
มาท้องอีกหรือเปล่า
นี่ลูกท้องอีกไหมเนี่ย เห็นผู้ชายมา เห็น
อืมอะไรเหรอแม่
เห็นผู้ชายมา ห้อมล้อมลูกเต็มไปหมดเลยอะ ทั้งหางขาวหางแดงเขามาจีบลูกเหรอ ฮะ เขามาจีบลูกเหรอคะ เอ้า อย่ารบกวนหนู
ใส่เพลงนี้เลย
<laughs> อย่ารบกวนหนูได้ไหม เอ้า หล่นหล่นหล่น โอ้ย ดูกินดิ ชอบเงาะมากเหรอลูก
ไม่ได้
ลูกชอบเงาะเหรอ แถวนี้ไม่มีสวนผลไม้เนาะ ลูกเลยไม่ได้ไปกินเงาะที่สวนใช่ไหมลูก
ถ้ามีสวนนี่ต้องไปขโมยไปละ
ถ้า ถ้ามีสวนนี่ลูกต้องไปขโมยเขาแน่ๆเลยใช่ไหมเงาะเนี่ย หืม โอ้ยดูสิผิวพรรณ
ไม่ได้
ดูอ้วนเนาะ
ใช่อ้วน
ลูกเออลูกทำไม
อ้วนหรือท้องก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ นี่ลูก
ดังไปเปล่ะคะ
นี่ กินก็เสียงดัง นี่ลูกอ้วนหรือลูกท้องคะ ฮะ นี่ลูกจะออกคลอดลูกออกมาอีกแล้วเหรอ นี่ลูกจะคลอดลูกออกมาอีกแล้วเหรอ ตัวเก่าก็ทิ้งลูกไปแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ปล่อยให้ลูกไปมีครอบครัวแล้วมั้งเนี่ย
เขาโตแล้วเขาโตแล้ว
โน่นแล้วบ้านอยู่โน่น บ้านเขาอยู่โน่นอยู่โน่นหลังเบ้อเร่อเลยทำเป็นคอนโดเลยนะบ้านเขาน่ะ อยู่ต้นนั้นน่ะ
อื ไม่สนใจอะไรเลยอะ
นี่นี่สัญลักษณ์ เอาเอาทำหล่น ทำหล่น ทำหล่น จับดีๆสิ เออ ขอรูปหน่อยนะคะ ขอรูปหน่อยนะ
ก็คนนี้เลี้ยงเขาอ่ะ
ใช่ ขอรูปหน่อยนะ
ใช่น่ารักมาก
ก็หนูน่ารักอ่ะ มีแต่คนหลงรักหนูอ่ะ ก็หนูน่ารักนี่คะ ไม่หลงรักหนูได้ไง กินเสียงดังด้วยนะ กินเสียงดัง เอ้า โอ้โห จะรีบไปไหนอะคุณแม่ คุณแม่จะรีบไปไหนคะคุณแม่ รีบไปไหนจ๊ะ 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 รีบไปไหนจ๊ะ
แค่ข้าวเหนียวมันก็วิ่งแล้วค่ะ
อ่า โอ้โห ก้อนเบ้อเร่อเลยเหรอลูก
เอาไม่วิ่ง
<laughs> นี่ก้อนเบ้อเร่อเลยเหรอเนี่ยก็ <laughs> อุ้มไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห เอาไปแล้ว ไปแล้ว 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 ไปที่ประจำแล้ว ไปที่ประจำแล้ว ไหนอะ ไปเลยเหรอ
นี่ไง
เอ้า
ข้าวมันละลาย ข้าวแต่เมื่อวานนี่มันละลาย
อยู่ไหนเนี่ย แอบหลบอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้ยอยู่ตรงนั้นเอง โอ้โห ดูท่ากิน อ่ะ ให้เวลาส่วนตัว ให้เวลาส่วนตัวหนูนะคะ ถ้าไม่พอมาเอาตรงนี้นะลูกเนี่ย อยู่ในตะกร้าเนี่ย เนี่ยในตะกร้าเนี่ย นะ ถ้าไม่พอมาเอานะคะ โอ้โห กินหมดเร็วมากเลยอ่ะ ก้อนหนึ่งอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยคุณ หนูชื่องำงำนะคะ หนูชื่องำงำค่ะ หนูมาขอกินข้าวทุกวันเลยค่ะ หนูชื่องำงำนะคะ บ๊ายบาย อ่ะ หมดยังลูกหมดยัง นี่นี่ใส่ตะกร้ามาให้อีกแล้วนะ ลูกค้ามาเร็ว
หมดแล้วเดี๋ยวก็มา
มามาเอาในตะกร้านี่ เอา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 คันไปหมดละ มา มาลูกมา มาลูกมา มาเอาในตะกร้าเร็ว คันอยู่นั่นแหละ มาเอาในตะกร้าเร็วๆชี เอ้ย นั่นไง
มันอ้วนว่ะ
เอาเอาเอาไปแล้ว เอาไปอยู่ตรงโน้น ไปอยู่ตรงโน้นแล้ว ไปอยู่ตรงโน้นแล้วค่ะ ก็กินข้าวเหนียวสักก้อนใหญ่ขนาดเนี้ยจะไม่อ้วนได้ไงอ่ะลูก ดูดิ โอ้ย กระเพาะ กระเพาะยืดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ คุณแม่ คุณแม่จ๋า คุณแม่จ๋า คุณแม่มีลูกหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ใช่หรือว่าปวดท้อง
สงสัยจะท้องแน่ๆอีกเลยเนี่ย ฮะ โอ้ย ดูสิ อร่อยมากเลย พรุ่งนี้มาขอใหม่นะคะ หรือตอนเย็น หรือตอนเที่ยง
ไม่มาแล้วมันจะมารอบเดียว
อ๋อ เดี๋ยวนี้มารอบเดียวแล้วนะคะ หนูกิน หนูกินเก็บกักตุนเหรอลูก หนูกักตุนไว้ก่อนใช่ไหม พรุ่งนี้มาใหม่นะคะ บาย